แขนก็วางไม่ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่เกตแม่งก็ไปยังไง
อืม
ดูแล้วหงุดหงิดงุนง่านก็มานั่งคิดสองอย่างว่ากูจะเข้าไปดีหรือไม่เข้าไปดีถ้ากูกลับเข้ามาพันทิพย์ถ้ามันเก๊กูจะรับสภาพยังไง
ครับ อืม อืม
แต่ถ้ามันไม่เก๊จะเป็นไปได้ไหมวะ
อืม
กำลังนั่งคิดจะเข้ามาพันทิพย์หรือจะไปเปิดโรงแรมนอน
ครับ
บ้านก็ไม่อยากกลับแล้วไอ้เหี้ยใจใจเริ่มไม่ดีอ่ะ
<laughs> อ่า
เชื่อว่าไอ้เหี้ยแม่ใจดีสู้เสือเข้าแม่งมา เข้ามาพันทิพย์รายแรกหยิบ แม่งผมว่าไม่ได้ว่ะพี่โอ้โหใจแม่งวุบมานะ
อืมเข้าใจครับ
จะต้อยอยู่ไหนอ่ะ
อืม
อยู่เนี่ยว่าอยู่สุริวงศ์อ่ะ แล้วทำอะไรอยู่อ่ะดูคุณแผนให้องค์ดิ
อืม
เฮ้ยให้มึงให้เด็กส่งมาเลยนะเรียกแท็กซี่ไอ้เรียกเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเฮ้ย มึงเอานี่นะไปโรงแรมสุริวงศ์นะเนี่ยเอาพระไปหาเขานี่นี่มันรู้จักแหละก็ไปให้ดู
ครับ